สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะฮะกับ Shoot or Die นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการไดคัทเส้นผมนะฮะซึ่งมันเป็นปัญหาใหญ่สำหรับคนที่ทำงานรีทัชมาพอสมควรแล้วนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าครับสำหรับภาพตัวอย่างวันนี้นะฮะผมเอามาจากเว็บไซต์ Free Stock นะฮะชื่อเว็บไซต์ว่า pixabay.com นะครับก่อนอื่นนะฮะให้เรา double click layer แล้วกด Enter นะครับเพื่อเป็นการปลดล็อก layer ให้มันกลายเป็น layer 0นะครับ จากนั้นเนี่ยในที่นี้ผมจะใช้เครื่องมือ Quick Selection Tool นะฮะเพื่อเป็นการสร้าง selection รอบตัวนางแบบนะครับ เราก็ปรับหัวแปรงของ Selection Tool ตามความเหมาะสมด้วยนะครับ โดยการกดบอใบไม้หรือลอลิงก็ได้ครับบอใบไม้เป็นลดนะฮะลดขนาดลอลิงเป็นตัวขยายขนาดนะครับ เราก็ค่อยๆไล่ไปก่อนเลยครับ ไล่ไปเรื่อยๆนะฮะนี่นะครับ Quick Selection Tool เนี่ยมันจะทำงานเลือกในสีที่มันเป็นสีที่แตกต่างกันนะฮะในส่วนไหนที่มันเป็นช่องเล็กๆเราก็กด Ctrl บวกเพื่อเป็นงานซูมเข้าไปดูนะฮะเพื่อเป็นงานซูมเข้าไปดูรายละเอียดถ้า selection มันกินในพื้นที่สีขาวภายในข้างในนี้เข้ามาครับให้เรากด Alternate ค้างนะฮะตัวสัญลักษณ์เนี่ยมันจะกลายเป็นตัวลบนะครับแล้วเราก็คลิกไล่ไปเลยฮะเนี่ยคลิกแตะตรงไหนมันกินก็ลองไล่ๆดูครับวิธีนี้จะเป็นวิธีง่ายๆคร่าวๆนะฮะแต่ใช้งานได้จริงนะครับ รายละเอียดตรงไหนที่ เราสังเกต ว่า ใน หลังจากที่เราไดคัทคร่าวๆเสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถใช้ Pen Tool ตัดได้แล้วก็ไม่ต้องไปสนใจมันก็ได้นะฮะเพราะเดี๋ยวเราก็ ค่อยมาใช้ Pen Tool ตัดอีกทีนะครับ เอาประมาณนี้ พอเราสร้าง selection รอบๆตัวแบบแล้วเนี่ย เราจะเห็นว่าด้านในเส้นผมเห็นไหมฮะ มันจะยังไม่มี selection เกิดขึ้นนะฮะ มันจะยังไม่เนียนเข้าไปถึงเส้นผมนะครับ ส่วนพวกปลอยๆผมข้างนอกนี่ เราเอาพอประมาณก็ได้ครับดูแค่ว่าไม่ให้มันน่าเกลียดนะฮะ โอเค เดี๋ยวขอขนตาหน่อย โอเคครับ ประมาณนี้นะฮะเสร็จแล้วเนี่ยให้เรามาดูด้านบนนะเมนูด้านบนตามเมาส์ที่ผมชี้อยู่นี่นะครับให้เรากดไปที่ select and mask นะฮะ พอกดมาแล้วเนี่ยมันจะเป็น ลักษณะอย่างนี้นะฮะ จากนั้นเนี่ยให้เรามาปรับตรง Edge Detection เนี่ยนะครับปรับ Radius ของมันนะปรับขึ้นมาเลยครับ จะสังเกตได้ว่าตรงส่วนที่เป็น สีขาวตรงเส้นผมเนี่ยมันจะถูกกินไปนะครับ นั่นจะเป็นส่วนที่มาร์คทำงานนะฮะ แล้วเราก็ ซูมเข้ามาครับ ไล่ดูว่าตรงไหนมันยังไม่เนียนนะฮะเราก็กด Alternate ครับ กด Alternate นะฮะแล้วมันก็จะกลายเป็นรูปลบอย่างนี้นะครับเราก็คลิกไปค่อยๆคลิกเบาๆนะฮะ คลิกไป ตรงไหนเกินเราก็ ปล่อย Alternate แล้วก็ค่อยๆคลิก ไล่ดูนะฮะ ตรงไหนที่มันยังมีสีขาวๆอยู่หน่อยแล้วก็ กด Alternate ไว้ครับ แล้วก็คลิก นี่ เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าสีแดง ตัวมาร์กสีแดงเนี่ยมันกินเข้ามาที่เนื้อมือของนางแบบแล้วก็ส้มนะฮะผลส้มแล้วก็ ใช้บัตรค่อยๆระบายครับโดยที่ไม่ต้องกด Alternate นะฮะ การกด Alternate ค้างไว้เนี่ยสำหรับ ที่เวลามาร์กตรงเนี้ยมันเกิดสีขาวขึ้นมานะฮะ เราก็ดูตามความเหมาะสมของภาพแต่ละคนนะครับ นี่ค่อยๆจิ้มไป คลิกทีละคลิกก็ได้ครับ ไม่ต้องรีบ ตรงไหนที่เราคิดว่าเดี๋ยวเอา Pen Tool มาเก็บได้แล้วก็ปล่อยมันไว้ก็ได้ฮะ ไม่ต้องไปซีเรียส เพราะเราจะเน้นในเรื่องของ มาร์กเอาเส้นผมก่อนนะฮะ เราก็เช็คตรงใบหน้าว่ามันมีกินลึกเข้าใบหน้าหรือเปล่า โอเค มันก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะฮะ พอเราได้อย่างนี้แล้วเนี่ย ให้เรากดโอเคเลยครับ นี่ เราจะเห็นได้ว่ามันจะมี selection ขึ้นมารอบๆแล้วนะครับ จากนั้นเนี่ยให้เรากด Ctrl J เลยฮะ มันก็จะไดคัท นางแบบออกมาจากฉากหลังนะฮะ เดี๋ยวเราซูมเข้าไปดูเส้นผมกัน เห็นไหมครับ เส้นเล็กๆ เส้นน้อย ช่องเล็กช่องน้อยถูกเจาะหมดแล้วฮะ ตรงนี้ยังติดสีขาวอยู่หน่อย เราก็มานั่งใช้เพนทูเลาะเอานะครับ แล้วเรากด delete เนี่ยครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ กับการไดคัทเส้นผมด้วย เครื่องมือ selection tool นะฮะ ก็หวังว่า คลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ยังไม่ทราบ ในเรื่องของการไดคัทเส้นผมของตัวแบบนะฮะ อย่าลืมครับ ท้ายคลิป กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะฮะ แล้วพบกันใหม่กับ Shoot or Die ตอนหน้าครับ สวัสดีครับ